เป็นไมโครโฟนที่ใช้พร้อมกันได้ถึง สิบ ตัว แล้วสัญญาณไม่ตีกันครับ Sherman เอ็ม ไอ ซี หนึ่งสองศูนย์ Plus
ไมโครโฟนไร้สายแบบคู่ ย่านความถี่ วี เอช เอฟ
มีจอ แอล ซี ดี ด้วย
คลื่นความถี่จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ ถึง สิบห้า กิโลเฮิรตซ์
ตัวกล่องมีเสาสัญญาณมาให้ด้วย สามารถยืดเพิ่มระยะการรับสัญญาณของไมค์ได้อีก
ไกลถึง ห้าสิบ เมตรเลยครับ
ไปลองฟังเสียงกัน อันนี้จะเป็นเสียงไมค์จาก Sherman รุ่น เอ็ม ไอ ซี หนึ่งสองศูนย์ Plus นะครับ เสียงออกจากลำโพง เอ พี เอส หนึ่งห้าห้า รุ่นนี้เขาจะมีฐานมาให้เลยนะครับ ก็จะเป็น สอง เอ สี่ ก้อน ใส่ตัวละ สอง ก้อนนะ ตัวกล่องวัสดุจะเป็นแบบพลาสติกครับ ทำให้แบบว่าเบามากๆเลย คือ สอง นิ้วยังถือได้ครับ สามารถปรับ volume ไมค์ได้ที่หน้ากล่องเลยครับ แค่หมุน ปรับเสียงแยกกันได้เลย เพราะมี สอง ปุ่มครับ ด้านหลังจะมีช่องทั้ง balance แล้วก็ unbalance นะครับ เอาไว้เสียบกับลำโพงนั่นเอง ด้านหน้ากล่องจะมีบอกสถานะด้วยครับว่าไมค์เชื่อมต่อกับกล่องอยู่หรือเปล่า ที่ซันจิบอกว่าใช้ไมค์ได้ถึง สิบ ตัวเนี่ย เพราะ เอ็ม ไอ ซี หนึ่งสองศูนย์ Plus ตัวนี้นะครับ สามารถใช้ด้วยกันสูงสุดถึง ห้ากล่องในระยะใกล้เคียงโดยที่ไมค์ไม่ตีกันเลยครับ เหมาะกับคนที่เอาไปประชุมหลายห้องหรือว่าออกค่ายต่างๆนะครับผม ไม่ต้องกลัวว่าไมค์เราจะไปออกลำโพงห้องข้างๆ ใครกำลังหาไมค์ลอยเอาไว้จัดงานจัดประชุม หรือออกค่ายที่ต้องใช้หลายๆไมค์จะเอาแค่ชุดเดียวไว้ที่บ้านร้องคาราโอเกะก็ได้ ตัวนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเลยนะครับ Sherman เอ็ม ไอ ซี หนึ่งสองศูนย์ Plus.